สวัสดีครับนักเรียนป.2 ทุกคนนะครับ วิชาคณิตศาสตร์ชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่อง โจทย์ปัญหาการบวกปริมาตรนะครับ โจทย์ปัญหาการบวกปริมาตรนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาได้ 3. เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับที่คุณครูทำให้นักเรียนดูนะครับ โจทย์ปัญหาการบวก มีน้ำแดงในกระติกสีเขียว12ลิตร และน้ำโซดาในกระติกสีฟ้า6ลิตร เทน้ำแดงและน้ำโซดาลงในโหลแก้วจะได้น้ำแดงผสมน้ำโซดากี่ลิตร เห็นไหมครับเอาน้ำสองน้ำคือน้ำแดงกับน้ำโซดาเทลงไปในโหลแก้ว พอผสมกันแล้วจะได้กี่ลิตรนะครับโจทย์ถามมานักเรียนมาครับ ใครตอบได้บ้างครับตรงนี้โจทย์ถามอะไรครับ เอาเก่งมากเลยครับตบมือให้เพื่อนด้วยครับ โจทย์ถามว่า จะได้น้ำแดงผสมน้ำโซดากี่ลิตร และโจทย์บอกอะไรนักเรียนมาครับ โจทย์บอกอะไรนักเรียนมาครับ ครับถูกต้องครับ มีน้ำแดงในกระติกสีเขียว12ลิตร และน้ำโซดาในกระติกสีฟ้า6ลิตรเห็นไหมครับโจทย์ถามกับโจทย์บอกนักเรียนก็ทราบแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปดูการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ โจทย์ถามอะไรถามว่าจะได้น้ำแดงผสมน้ำโซดากี่ลิตร โจทย์บอกอะไรนักเรียนมาก็บอกว่ามีน้ำแดงในกระติกสีเขียว12ลิตรและน้ำโซดาในกระติกสีฟ้า6ลิตร เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ เขียนเป็นไหมครับ หรือว่าลืมแล้ว เทอมที่1เราเรียนมาแล้วนะครับประโยคสัญลักษณ์ ใครเขียนได้บ้างครับ ครับถูกต้องมีคนเขียนได้ครับ เขียนได้ว่า12บวก6เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมถูกต้องครับตบมือให้เพื่อนด้วยครับ ต่อไปก็เอา12บวกด้วย6เป็นเท่าไหร่ครับ12บวก6ครับถูกต้องครับ12บวก6เป็น18ตอบจะได้น้ำแดงผสมน้ำโซดา18ลิตรนะครับก็คือเอาน้ำแดง12ลิตรบวกกับน้ำโซดา6ลิตรรวมกันแล้วก็เป็น18ลิตรนะครับจะได้น้ำแดงผสมน้ำโซดา18ลิตรนะครับตรงนี้ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ในถังมีน้ำอยู่15ลิตร เติมน้ำลงไปอีก15ลิตรเต็มถังพอดีถังใบนี้จุน้ำกี่ลิตร เห็นไหมมีถังอยู่1ใบมีน้ำอยู่15ลิตร แต่นักเรียนก็เอาน้ำมาเติมลงไปอีก15ลิตรเต็มถังพอดีถังใบนี้จุกี่ลิตร โจทย์ถามอะไรนักเรียนครับ เก่งมากเลยครับถามว่าถังใบนี้จุน้ำกี่ลิตร ไหม ถ้าคนไหนตั้งใจฟังหรืออ่านหนังสือตามคุณครูครับแล้วดูตามที่คุณครูอ่านให้ฟังนักเรียนก็ตอบได้ และโจทย์บอกอะไรนักเรียนมาครับ เอาครับมีผู้หญิงตอบถูกด้วยครับ ตอบว่า น้ำในถังมีอยู่15ลิตรเติมน้ำลงไปอีก15ลิตรเต็มถังพอดีเห็นไหม ถ้าคนไหนที่ตั้งใจฟังครูอ่านให้นะครับ นักเรียนก็สามารถตอบได้ที่ครูถาม นะครับเดี๋ยวเราก็ไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ โจทย์ถาม น้ำถังน้ำ ถังใบนี้จุน้ำกี่ลิตร โจทย์บอกอะไรก็บอกว่า ถังใบนี้มีน้ำอยู่15ลิตร เติมลงไปอีก15ลิตรเต็มถังพอดี นักเรียนต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ เอาเขียนได้ยังไงครับ ครับถูกต้องครับ ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับมีคนตอบถูกแล้วครับ เขียนเป็นประโยค15บวก15เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมในช่องสี่เหลี่ยมมีคำตอบไหมครับ ครับถูกต้องครับไม่มีครับนี่คือประโยคสัญลักษณ์นักเรียนก็ไปหาคำตอบครับ15บวก15เป็นเท่าไหร่ครับ ตบมือเพื่อนหน่อยมีคนตอบมาแล้วครับ15บวก15เท่ากับ30ตอบนะครับถังใบนี้จุน้ำ30ลิตรนะครับ ต่อไปนะครับ ทำกล้วยเชื่อมใช้น้ำตาล17ช้อนตวง ทำมันเชื่อมใช้น้ำตาลมากกว่ากล้วยเชื่อม9ถ้วยตวง ทำมันเชื่อมใช้น้ำตาลกี่ถ้วยตวงครับ เอานะครับคิดนะครับ ทำกล้วยเชื่อมใช้17ทำมันเชื่อมใช้9โจทย์ถามเลยนักเรียนครับ ครับทำมันเชื่อมใช้น้ำตาลกี่ถ้วยตวง โจทย์บอกในนักเรียนมาครับ บอกว่าทำกล้วยเชื่อมใช้น้ำตาล17ถ้วยตวง ทำมันเชื่อมใช้น้ำตาลมากกว่า9ถ้วยตวงอันนี้นะครับคือโจทย์บอกมานะครับเดี๋ยวนักเรียนต้องไปเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ โจทย์ถามอะไรถามว่าทำมันเชื่อมใช้น้ำตาลกี่ถ้วยตวงโจทย์บอกอะไรนักเรียนมา เขาบอกว่าทำกล้วยเชื่อมใช้น้ำตาล17ถ้วยตวงทำมันเชื่อมใช้น้ำตาลมากกว่า9ถ้วยตวง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ17บวก9เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ นักเรียนก็17บวก9ได้เท่าไหร่ครับ17บวก9เอาอะไรไว้ในใจครับ ครับเอา17ไว้ในใจบวกไปอีก9เป็นเท่าไหร่ครับ มีเพื่อนยกมือแล้วเห็นไหม7บวก9เท่ากับ26ตอบนะครับทำกล้วยเชื่อม ทำมันเชื่อมใช้น้ำตาล26ถ้วยตวงนะครับ ทำมันเชื่อมใช้น้ำตาล26ถ้วยตวงนะครับ17บวก9เท่ากับ26 ต่อไปนะครับทำน้ำจิ้มใช้กระเทียม25ช้อนโต๊ะ และพริกขี้หนู15ช้อนโต๊ะ ส่วนผสมที่ใช้ทำน้ำจิ้มเป็นกระเทียม และพริกขี้หนูกี่ช้อนโต๊ะ เห็นไหมครับทำน้ำจิ้มใช้กระเทียมกับพริกขี้หนู กระเทียม25พริกขี้หนู15โจทย์ถามอะไรครับ ถามว่าเป็นกระเทียมและพริกขี้หนูกี่ช้อนโต๊ะ โจทย์บอกอะไรนักเรียนมาครับ ทำน้ำจิ้มใช้กระเทียม25ช้อนโต๊ะ และพริกขี้หนู15ช้อนโต๊ะ นะครับไปดูเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ โจทย์ถาม เป็นกระเทียมและพริกขี้หนูกี่ช้อนโต๊ะ โจทย์บอก ทำน้ำจิ้มใช้กระเทียม25ช้อนโต๊ะและพริกขี้หนู15ช้อนโต๊ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์25บวก15เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต้องมีคำตอบไหมตรงนี้ ครับยังจำได้ไม่มีคำตอบถูกต้องครับ25บวก15เป็นเท่าไหร่ครับ คิดครับ25บวก15หมดเวลาครับ25บวก15เท่ากับ40ครับ20บวก10เป็น30 5บวก5เป็น10รวมกันเป็น40นะครับ ตอบ เป็นกระเทียมและพริกขี้หนู40ช้อนโต๊ะนะครับ สรุปนะครับ การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหาหาคำตอบและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะครับ อันนี้นะครับคุณครูให้นักเรียนทำ ใบงานนะครับโจทย์ปัญหาการบวกนะครับขวดใบที่1จุ2ลิตรขวดใบที่2จุ4ลิตรเทรวมกันจะได้กี่ลิตรโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไรประโยคสัญลักษณ์เขียนยังไง หาคำตอบได้อย่างไร เทรวมกันแล้วจะได้กี่ลิตรนักเรียนก็มาตอบนะครับโจทย์ถามอะไรนักเรียนต้องเขียนไปโจทย์บอกอะไรมาให้นะครับประโยคสัญลักษณ์เขียนยังไง พอเขียนเสร็จแล้วก็นำมารวมกันแล้วก็ไปตอบเป็นตัวเลขไทยนะครับ มีน้ำส้ม27ลิตรน้ำฝรั่ง14ลิตรรวมมีน้ำผลไม้ทั้งหมดกี่ลิตรโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไรมาให้ประโยคสัญลักษณ์เขียนยังไงเขียนแล้วไปหาคำตอบได้เท่าไหร่แล้วก็ไปตอบเวลาตอบเป็นตัวเลขไทยนะครับอันนี้ก็หมดชั่วโมงแล้วไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปวันนี้สวัสดีครับ